สวัสดีครับ คลิปนี้มาลอง เล่มนี้กันนะครับ ตลับลูกปืนนะครับ ตลับลูกปืน เป็นปลายไว้นะครับ คล้ายๆโบวี่นะครับ แต่เป็นด้ามไม้นะครับ ไม่มีการกรีดกระดาษเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการกรีดกระดาษฟันไม้อย่างเดียวนะครับ ฟันไม้อย่างเดียว อันนี้แล้วกันนะครับ ตลับลูกปืนนะครับ